안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับเข้าสู่OMK KPOP นะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงไวรัล Waterbomb ที่หนักมากๆในตอนนี้เลยนั่นก็คือ KWON EUNBI นั่นเองนะครับ KWON EUNBI ตอนนี้สร้างปรากฏการณ์สุดร้อนแรงต่อให้จะสาดน้ำแค่ไหนก็ดับไฟความฮอตของอึนบีไม่ได้จริงๆ สายหวานแต่ว่าซ่อนความแซ่บเอาไว้ไวรัลทุกครั้งเลยที่ขึ้นไปในงานแบบนี้นะครับอึนบีเนี่ยเขาสร้างตำนานไว้ทุกครั้งรอบนี้ก็เหมือนกัน ลุคแบบ cowgirl น่ารัก น่ารัก แต่พอขึ้น stage ปุ๊บเนี่ย อึนบีคือตัวแม่ที่ครองเวที แล้วก็สามารถจะจุดไฟเผาเวทีให้ลุกขึ้นมาได้ทั้งที่คนก็สาดน้ำคนก็ยิงปืนฉีดน้ำแบบรัวๆขนาดนั้นเลยนะครับ ความปังของ Waterbomb ของปีนี้ 2025 อึนบีสร้างตำนานอีกรอบ โชว์เพลงตัวเอง แล้วก็ชวนเพื่อนชีอันนะครับขึ้นมาสร้างความแซ่บไปด้วยกัน อันนี้เนี่ยแฟนๆกรี๊ดมากเพราะว่าคิดถึงโมเมนต์ของเหล่า Produce นะครับ และรอบนี้ทั้งสองคนก็มาแสดงเพลง Rumor นั่นเอง เพลงที่หลายๆคนชอบมากๆจากรายการ Produce ที่ทั้งสองคนเนี่ยเข้าร่วมแข่งขันกันมานะครับ จนในตอนนี้เนี่ยก็มีทางของตัวเองแบบเลิศๆแบบตัวแม่ตัวมัมกันแล้ว โดยเฉพาะอึนบีที่สร้างความแซ่บฝากความฮอตเอาไว้ทุกครั้งเลยที่เข้าร่วมงานและปีนี้เนี่ยCrazy in Love มันสุดมันจึ้งนะครับ จนเขาเนี่ยยกฉายาให้ว่านี่คืออึนบีที่เป็น Queen อึนบีไม่ใช่ KWON EUNBI เป็น Queen EUNBI ไปแล้วนะครับ ใครอยากเห็นความแซ่บความฮอตนั้นเนี่ย เข้าไปดูกันได้ใน YouTube ที่ fancam เขาถ่ายกันไว้เยอะมากๆ แค่พิมพ์ว่า KWON EUNBI ก็ขึ้นมาแล้ว บางคนเนี่ยถึงกับบอกว่ามันไวรัลหนักจนกระทั่งแบบว่าเลื่อนผ่านฟีดตัวเอง ก็เจอกับคลิป fancam ต่างๆของอึนบีอย่างมากมายทั้งใน Twitter X หรือว่าจะเป็นแบบโซเชียลต่างๆของตัวเองนะครับ ที่ปกติแล้วเนี่ยก็แทบจะไม่เจออึนบี บางคนไม่ได้เป็นแฟนคลับเนี่ยก็อาจจะไม่เห็นว่ามีอึนบีผ่านฟีดผ่านไทม์ไลน์แต่ว่าอันนี้มันไวรัลหนักจริงๆ จนกระทั่งแบบ ใครๆก็เจอกับอึนบี ใครๆก็เห็นอึนบีกันแล้วในตอนนี้ Queen อึนบีกับความแซ่บที่ Waterbomb ใครนะครับได้ดูโชว์ของอึนบีแล้วเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มากันได้เลย ให้คะแนนความแซ่บความเผ็ดของอึนบีกันเท่าไหร่ ขอบอกเลยว่าแซ่บมากๆ เผ็ดสุดๆ ฮอตเกินกว่าจะขึ้นงาน Waterbomb อันนี้ต้องไปแบบว่างานเกี่ยวกับความแซ่บไฟลุกกันแล้ว